มาดูว่าพี่ได้อะไรครับ ได้ เฮ้ย พี่ได้อิเลท่าบิ๊กอ่ะอันต่อไปบิ๊กซุมดูว่าบิ๊กได้อะไรได้เฮ้ย ชุดเกราะทองมาพี่ได้ปีกอิเลท่าเต็มเลยบิ๊กได้เลยนะ
มีได้เสื้อเกราะทองครับ
มาดูดิ มาดิโดนแน่
มา สู้กันมา
มันใช้ยังไงอิเลท่าวะมันบินได้แต่มัน
เฮ้ยบินเนี่ยบิ๊กตี
ไอ้ มันบินแต่มันไม่มีผู้เว้ย
ใช่บิน
เอ้ยเราชนะได้ไงวะ
บินไม่มีโอ้ มีเสื้อเกราะเนี่ยเสื้อเกราะเต็มเลยเอาเปล่า
ไม่เอาโดนตีโดนตี
เอาเสื้อเปล่าเสื้อเปล่าเสื้อเปล่าแจกเสื้อแจกเสื้อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอา
ตีอยู่ด้วยปีก
ตี
ตีอยู่ด้วยปีก
ตีไอ้ตีตีเสื้อเอาเสื้อฟาดหน้า ตีเข้าไปเอ้ย เฮ้ยฟาดฟาด
ตีอยู่ด้วยปีก
ตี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 
ใกล้ๆเลยเอา speed แล้ว
ตีตี
ตีปีก
ตี ไอ้ปีก เอ้ยกระโดดตีหัว
เฮ้ยมีพ่อค้าโผล่ข้างหลัง
ไอ้พ่อค้าเอาพ่อค้า เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว เอ้ยเอ้ย
มันจะชนะได้ไงวะปีก
ตีล้อตีล้อตี เสื้อเอาเสื้อฟาดหน้า เอาเปียะเปียะ
ตาย
ตายเอา
เรียบร้อยชนะเฉยเอ้ยโง่
โอ้ ตาย
โง่